ตื่นแต่เช้ามาพาพี่น้องไปชมบรรยากาศหมอก ข้างนอกนะครับ พี่น้อง หมอกลงหนามากวันนี้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่ผมต้องบันทึกไว้นะครับ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอกปกคลุม เต็มพื้นที่บริเวณ ท้องทุ่งนาเลยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ดูข้างหลังผมนะครับ บรรยากาศหมอกแบบธรรมชาติปกคลุมพื้นที่ บริเวณ ท้องทุ่งนานะครับ พี่น้อง ก็เลยอยากจะพาพี่น้องมา ชม นะครับ ซึ่งข้างๆสวน ของสุดาฟาร์มนะครับ เวลาเรามองไปเหมือนกับหมอกปกคลุมเต็มนะครับแต่เวลาเราเดินไปมันเหมือนกับถอยห่างไปเรื่อยๆถอยห่างไปเรื่อยๆนี่คือลักษณะของหมอกนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นรถจักรยานยนต์ดูนะครับ ตามลาดยาง นะครับดูหมอกนะครับ วันนี้หมอกหนักมากนะครับหมอกตก ไล่ดูหมอก ทะเลหมอกวันนี้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนดีกว่านะครับ นี่แหละครับพี่น้อง หมอกลงในวันนี้นะครับ บันทึกไว้ให้พี่น้องที่ติดตามช่องสุดาฟาร์มได้ดูนะครับ นะครับก็เป็นบริเวณบ้านสวนของเราที่อยู่ในริม สระนะครับซึ่งเราได้สร้างขึ้น นะครับพี่น้องครับ ก็เป็นบรรยากาศสุดยอดนะครับ ก็ช่วงเวลาหกโมงกว่าๆนะครับพี่น้อง อาสาเหตุที่หมอกมันลงจากว่าเมื่อวานฝนตก เลย ทำให้หมอกลงนะครับฝนตกช่วงฤดูหนาวนะครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศก็เริ่มหนาว แต่ก็พาพี่น้องมาดูหมอก นะครับ แล้วผมต้องบันทึกไว้นะครับพี่น้อง ฝากไว้ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่าสาเหตุที่หมอกลง นะครับก็เพราะว่าฝนเมื่อวาน นะครับพี่น้องตามที่สังเกตดูก็อย่าลืมติดตามช่องสุดาฟาร์มด้วยนะครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ